เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ
โก เป็นไงบ้างอะ
ว่าไม่เป็นไรหรอก เป็นห่วงอาปุกกี้ กลัวอีเสียใจ
ฉันว่าโกอะไปคุยกับปุกกี้หน่อยดีกว่าไหม
อืม เผื่ออะไรจะดีขึ้นนะ อาปุกกี้อะ แย่แล้ว อีจะฆ่าตัวตายอ่ะพ่อตาย
โอ๊ยปุกกี้จะฆ่าตัวตายทำไงอะ
เอ่อเอ่อทำไงครับพี่เท
เร็ว
คนคนจะฆ่าตัวตายก็ต้องชวนคุยเบี่ยงประเด็นถ่วงเวลา เอ่อชวนคุยชวนคุย
ชวนชวนคุยเหรอชวนคุย
เอ่อชวนคุยเลย
ไม่มีใครรักอัวไม่มีใครชอบอัว เพราะว่าเป็นกระเทย
ไม่ใช่เป็นเพราะเธอเป็นกระเทยหรอกนะปุกกี้ที่ทำให้คนอื่นเขาไม่ชอบอ่ะ แต่เป็นเพราะเธออ่ะไปโกหกคนอื่นเขามากกว่า คนเราอ่ะนะเกิดมาไม่ว่าจะเป็นอะไรอ่ะก็สามารถที่จะทำประโยชน์ให้สังคมได้ ฆ่าตัวตายแล้วได้ประโยชน์อะไรหรอ ทำไมถึงไม่อยู่พิสูจน์ให้คนที่ดูถูกเราได้รู้ว่าเราอ่ะก็ทำดีได้เหมือนกันอ่ะ
พิสูจน์บ้าพิสูจน์บออะไรของเธอล่ะ แม้แต่ญาติพี่น้องยังไม่รักไม่สนใจฉันเลย
แล้วคนที่ยืนเป็นห่วงใจจะขาดเนี่ย แมวเลยนะ
ทำไม ทำไมลือถึงพูดแบบนี้ว่าไม่มีใครรักลือ อ้วไง อ้วไงที่รักลือไม่ว่าลือจะเป็นยังไง อ้วก็รักลือเสมอนะ
อาจารย์ แต่ป้ามาเขาก็ต้องไม่รักอัวที่อัวเป็นแบบนี้
พ่อแม่มีเหรอจะไม่รักลูกฮะอาปกิจ
ปุกกี้
ปุกกี้กับปุกกี้ หรือต้องพิสูจน์สิฮะว่าเลือถึงแม้จะเป็นแบบนี้เนี่ย หรือก็ทำดีได้เป็นคนดีได้
อาเจก ขอโทษนะเจก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หลังไม่จะทำแบบนี้อีกนะ
ขอบคุณนะคะเทวดา
อาปกิจ หรือจะหนีอีกแล้วเหรอ
อัวไม่ได้หนีไปไหนอัวจะกลับบ้าน ไม่ว่าที่บ้านเขาจะว่ายังไงอัวก็จะทน อัวจะไปพิสูจน์ให้อาป้าอาม่าเห็นว่าการที่อัวเป็นแบบเนี้ยอัวก็ไม่ได้ทำร้ายใครแล้วก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ขอบคุณนะเจก
ไม่เป็นไร ปุกกี้ เฮ้ย ปุกกี้ทำอะไร จอขอโทษ
ขอบใจนะจอร์จ
พวกเราขอโทษนะที่ว่าเธอแรงๆอ่ะคือ พวกเราไม่ตั้งใจอ่ะ
แต่เจตนา
เสียคนกำลังซึ้งเสียอารมณ์จริง
อ๋อเหรองั้นขอเสียซึ้งด้วยคนนะ
ขอบคุณค่ะ
โชคดีนะปุกกี้
ปุกกี้ต้องขอโทษทุกคนนะที่ต้องโกหก แต่ตอนนี้ปุกกี้เข้าใจแล้วแหละ ว่าที่ทุกคนโกรธน่ะ ไม่ใช่ว่าเพราะปุกกี้เป็นกระเทย แต่เพราะว่าปุกกี้โกหกแล้วก็ไม่ยอมรับความจริงต่างหาก อาเจก อัวไปแล้วนะ
อาบกิจว่างๆกับ
เจกดูแลตัวเองนะ
นี่ก็เช่นกัน
ฝากดูแลเจกด้วยนะ
อ๋อเล่นแบบนี้อ๋อเล่นเป็นละนี่อย่างนี้เอาอย่างนี้เนี่ยมาคล้องอย่างนี้นะ เป็นไงอาปกิก เรื่องสนุกไหมเนี่ย
สนุก
เออนี่ไงอย่างนี้ใช่ไหมควาบควาบ นี่
นี่อาเจกอัวมีอะไรจะบอกหรือ
มีอะไรเหรอฮะ
อัวรักลือที่สุดในโลกเลย
แหมหลานปากหวานนั่นเลยนี่อัวก็รักลือที่สุดในโลกเหมือนกันนะอาปกิกนะอืม
พ่ออุ้ยตายอุ้ยตาย
อะไร
ไอ้จ๊อด
ทำไม
เด็กเองได้ตำแหน่ง
ฮะ แหมพูดไปก็เด็กตัวเองเหมือนกันนั่นแหละ
เพื่อนเล่นหรือไง จริงเหรอตัวเอง
วายวายวายเป็นยังไงล่ะหลานของอ้วนน่ะสวยไหม
โอ้โหอย่าเป็นเลยกระเทยเนี่ยอุบาทเหลือเกิน
นี่ว่าเล่นเป็นตุ๊กหน่อยทำเป็นรับไม่ได้โอ้โห
เป็นกระโถนดีกว่า
โอ้โถนี่ไอ้เสกวางลองทำบ้างดิ
อะไรดูดีไหมทำอะไรรบหลู่กันดีกว่า จะบ้าเหรือตัวเอง
นี่แหละนะที่เขาเรียกว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
แต่เราอะก็ต้องอยู่กับความเป็นจริงแล้วก็ยอมรับความจริงให้มันได้เราถึงจะมีความสุข
อืมซึ่งปุ๊กกี้คงมีความสุขนะเพราะว่านอกจากจะยอมรับความจริงได้แล้วเนี่ยเขาก็ยังมองเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วก็เอาไปใช้ได้มีประโยชน์ด้วย
โอ้โหนี่เพิ่งจะเห็นคุณเป็นเทวดาที่ดีก็วันนี้นะ
ชอบปะ
หมดหน้าที่ของคุณแล้วจะไปไหนก็ไปไหม เบื่อหน้าเรา
ถ้างั้นผมก็ไปอยู่ในใจคุณแล้วกัน น้ำบอยใส ใจแข็งจังเลยอ่ะนะเมื่อไหร่อ่ะ
คนเราเนี่ยถ้าไม่โกหกรู้จักสร้างคุณค่าให้กับตัวเองแค่นี้ก็อยู่อย่างมีความสุขได้แล้วสาธุ